สวัสดีค่ะ วันนี้มาปอกทุเรียนพวงมณีลูกแรกของปี เช่นเคย นี้นะคะ ไหน แชร์ซะหน่อย อ๋อเราเราก็ลืมเราไปใช้โทรศัพท์ อันนี้พ่อบอกสุกในปิงตัดเมื่อวาน เมื่อวานซื้อนะให้คนงานตัว พวงมณีสีสมรตะมุตะมิ หน้าใหญ่ อันนี้คือไม่ตะมุตะมินะก็ถือว่าลูกใหญ่ละ สุกในปิงนะคะ สุกในปิง ถ้าสุกแล้วจะปอกง่าย ดูตูด เห็นไหมมันมีร่องแม่ไม่เคยกรีดกรีดคือหมอนทอง อันนี้คือมีดที่มีที่บ้านเอาอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็จิ้มไปเลย จริงๆใช้ส้อมยังได้เลย แต่นี่มันยังแบบ ถ้ามันสุกมากอะใช้ส้อมได้ แต่นี้คือมันไม่มาก ฉันจะปอกบนโต๊ะเขาห่วงโต๊ะค่ะ ฉันเลยมาปอกโต๊ะเขียนหนังสือลูก พ่อห่วงโต๊ะกินข้าว นี่แหกมาละ นี่ขนาดนี้น่าจะกำลังดี มั้ง พ่อเขาให้ ลูกนี้งวงยังดีอยู่ เพราะทำไมมันยังแลแข็ง พ่อมันมันยังแลแข็งอะพ่อ เราชอบไปโม้กับคนอื่นว่าแค่จิ้มก็ จิ้มก็ได้แล้วแต่อันนั้นคือมันแก่จัดไงเลยจิ้มก็ได้เลย มันแบบสุกสุกสุกจัดแล้วอะสุกจัดประหลัดบอก เออไม่ได้ปอกมาเป็นปีแล้วนาย แล้วก็ต้องมีความสะงึกสะงักบ้าง ผ่านไปสามนาทีแล้ว พวงมณีลูกจี๊ดหนึ่งยังไม่ได้กิน ย้ายสถานที่ปอกทุเรียนทุกปี เธอมันไม่ มันไม่ มันไม่ มันแซะไม่ออกอ่ะ
อืม
มันยังแข็งอ่ะ
อืมมันไม่งอม
แต่มันจิ้มแล้วแบบมันไปนะ ถ้าคือมันยังไม่สุกมันจะจิ้มไม่ไปเลย
ตอนเย็นเอาไปให้แม่คุณกินชิม
แม่อะไรนะ
แม่แม่อยากกินนะ
เออ เอ้ย เอาไปฝากพี่ป้อมหน่อยดิ
เออเออไปหาให้พี่ป้อมนะเขากินเปล่า
ไม่มีใครไม่กินทุเรียนหรอกเธอ
เอาไปฝากคุณเชอรี่ไหม
ไม่ต้องหรอก คุณเชอรี่เนี่ยเธอต้องฝากทั้งโรงอะ ฝาก มันอาจจะเป็นเพราะว่ามีดไม่คม เราต้องเปลี่ยนมีด อุ้ยขอบคุณ ยี่สิบเอ็ด คนมาดูนะคะ ทุเรียนจากจันทบุรี ยี่สิบเอ็ด คนดูแม่ก็ดีใจแล้วเนี่ย ล็อตแรกเลย ของสวนอิงบุญฟาร์ม แหม ไม่ต้องมีความหวังว่าจะปอกทุเรียนขายอะฉันอะ ขอบคุณนะคะ ทุเรียนจันทบุรี ตอนนี้มาอยู่สมุทรปราการ อยู่กทมก็ได้ ตรงข้าม หลังเมกะ ที่เขาบอกแกลนแกลนตอนนั้นที่มีคุณป้าหมอเราก็เสียวอยู่ เพราะเราอยู่โซนหลังเมกะเหมือนกัน เพราะ โอ้ย ผ่านไปจะหกนาทีแล้ว เดี๋ยวฉันปอกแบบแตงโมเลยนี่ แตงโม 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 จะเปิดแล้วเนาะ เนื้อมันแลเหลืองๆอยู่เหมือนกันเนาะ สวัสดีค่ะ หลีดลงเกลือเลยเหรอคะ ไม่ไกลกัน ไม่ไกลกัน พาคนงานไปตอกบัตรตลอดเลยค่ะ เรายังใช้คนงานกัมพูชาอยู่นะ เอามีดเล็กให้หน่อย
ทำไมคนอื่น
สงสัยจะไม่ได้กินนะคุณพนมไพร
ทำไมคนอื่นเขาจะปอกง่ายกันนะ
เออ จะร้องไห้แล้วนี่ขนาดลูกเล็กนะเนี่ย
เหลืองไหม
เหลืองแต่ไม่อ่อย เหลืองแบบน่าสงสารอะ เหลืองขาดปุ๋ยอะ ทุเรียนไม่ค่อยบำรุง เพราะว่ายังไม่ได้ให้ผล เราก็ขี้งกไง บำรุงน้อยไง จะได้กินเป้ามือนี้ ผัวหนักกว่าเราอีก ผัวปอกไม่เป็นเลย แต่ผัวเขาให้ เธอว่าฉันจะได้กินทุเรียนไหม ถุงมือถุงแม่ก็ไม่ได้มีมา เละละเข้าเนื้อละ เธอหรือมันยังไม่สุกอะเธอ บอกเธอแล้วถ้ามันปอกยากอะคือมันไม่สุกนะพ่อ พวงมณีมันไม่ปอกยากขนาดนี้นะ เธอ หรือมันยังไม่สุก
อืมก็ไม่รู้
นี่แต่มันนิ่มแล้วนะ เนื้อจะเละแล้วเนี่ย อุตส่าห์โม้ของปอกง่ายๆ เฮ้ย จะได้แล้ว จะได้แล้ว เฮ้ย มาแล้ว เหลืองไม่อ่อย เฮ้ย หรือมันแก่ไม่ดี เฮ้ย หรือมันเละเพราะ เพราะเรากรีด มาแล้วค่ะ
นุ่มไหม
พูดแล้ว พูดแล้วเราต้องชิม ทุเรียนเม็ดแรกของปีนี้ อืม
หวานไหม
อร่อย
ชิมหน่อยนิดเดียวพอ
เธอกัดเดี๋ยวเหลือ
ไม่เอาไม่เอาเยอะ
เธอกัดเดี๋ยวเหลือเขากิน
ก็มันยังไม่เละไง
มันสุกในปิงอ่ะ อืม
อืมไม่เป็น
ไม่อร่อยเหรอ ไปแล้วนะ
มันต้องนิ่มกว่านี้ป่ะ
สรุปว่าสิบนาทีกินได้แล้ว
นะ
พันพวงมณีค่ะ
หรือคนเขาชอบกรอบนอกนุ่มในอย่างนี้
พันพวงมณี เนื้อนิดเดียวเองค่ะเนี่ย เม็ดทั้งนั้น อันนี้คือกรอบนอกนุ่มใน มันต้องนิ่มกว่านี้หน่อย เนี่ย เนื้อไก่ฉีกนะ แต่พวงมณีมันหวานเจี๊ยบไม่เหมือนหมอนทองค่ะ อืม ได้แล้วนะ ขอบคุณนะคะ
มันต้องสักพรุ่งนี้ไหมกำลังดี อืม
พรุ่งนี้ก็เละแล้วมั้ง เย็นนี้ป่ะ
เนาะ
เย็นนี้
เออ